รับบทเป็นคนที่อยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ไม่รู้จักครอบครัวไม่รู้จักประวัติใดๆในครอบครัวตัวเองรู้จักแค่คร่าวๆแล้วก็เห็นแม่ เสียไปตั้งแต่เด็กๆแล้วก็รู้อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยากจะกลับมา เรียนรู้จักตัวตนที่แท้จริงว่า พ่อเป็นใครแม่เป็นใครพื้นฐานครอบครัวอะไรเป็นยังไงจะได้รู้จักตัวเองโดยตามหาตัวเองอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันมาเปิด โฮมสเตย์เล็กๆแล้วก็มีคนนั้นคนนี้มาอยู่คนที่มีปัญหามาอยู่แล้วก็ เจอกับน้องไอซ์ พลับพลึง
พลับพลึงค่ะ
เป็นลูกเศรษฐี ที่มาอยู่ แต่เข้าใจผิดว่าเป็นเด็กบ้านนอก เด็กร้อยเอ็ด หน้าให้มากเลย
<laughs> เด็กร้อยเอ็ดค่ะเด็กต่างจังหวัด
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานกับน้องไอซ์อะค่ะ
ก็สนุกดีครับ เจอกันแค่สองครั้งเองครับ
<laughs>
เพิ่งเพิ่งรู้จักที่นี่แหละครับ
ไม่ค่ะรู้รู้จักอยู่แล้วค่ะก็แล้วก็ไปดูผลงานของพี่เขามาพี่เขาก็เก่งค่ะก็ก็ก็แอบเกรงนิดนึงค่ะแล้วก็จะทำการบ้านเยอะๆค่ะ
อืม ต้องไปทำอะไรมาบ้างครับ กลับไป
ก็อ่านบทเยอะๆค่ะแล้วก็เรียนรู้ตัวละครค่ะว่าสโรชาเป็นไงแล้วก็ตอนที่มาอยู่บ้านพระเอกตอนที่เป็นพระพึงอะค่ะเขาเป็นยังไงอะค่ะพยายามไม่ให้พระเอกจับได้ค่ะว่าระหว่างสโรชากับพระพึงคือคนคนเดียวกันนะคะ
อยู่ตรงความเข้าใจผิดของ ผู้ผู้พระนางเนี่ยแหละครับที่เข้าใจผิดว่าเขาเป็นเด็กบ้านนอกทำงานอยู่ในตลาด แต่จริงๆแล้วเขาเป็นลูกเจ้าของบริษัทที่พัวพันกับครอบครัวของเราด้วยเขาอยากจะมาซื้อที่ดินของครอบครัวซึ่งเราก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันแล้วก็ใช้เราเข้าไป
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบชลมุนแต่มันเป็นเหมือนแบบ มันเป็นเรื่องราวเดียวกันแต่ว่ากลายเป็นเหมือนว่าพวกเราไม่รู้อะไรเลยแล้วมันค่อยๆคลายทีละปมทีละปมอะค่ะ
น่าจะเป็นโรแมนติก
เป็น โรแมนติก
คอมเมดี้
โรแมนติก
เรื่องนี้เป็นละคร remake อะครับ กลัวคนจับตามองไหมครับ?
ดีครับคนจับตามองดีครับขอบคุณมากเลยครับ
กลัวการเปรียบเทียบไหมครับ
<laughs> แต่แต่แต่ละครั้งทำก็ไม่ใช่ production ทีมเดิมทำก็ไม่ใช่นักแสดงก็ไม่ใช่ทีมงานก็ไม่ใช่แล้วก็บท ก็เป็นชุดใหม่ปรับไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันคงมีความแตกต่างกันอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าเสน่ห์ของเรื่องที่เป็นใจของเรื่องจริงผมคิดว่าก็คงยังอยู่ฝากติดตามละครอีกหนึ่งเรื่องพลับพลึงสีชมพูครับ ทางช่องสามน่าจะสนุกครับ
ค่ะ ค่ะเป็น
น่าจะเป็น
สนุกครับสนุก
สนุกค่ะ ค่ะเป็นเป็นละครเกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องของคนหลายๆคนมาอยู่รวมกันนะคะมันก็จะมีทั้งเรื่องราวของเรื่องเรื่องราวของความรักที่แบบสนุกสนานแล้วก็มีทั้งดราม่า part ของอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ไม่อยากบอกเลยอะ <laughs> เรื่องนี้เป็นคู่สองนะคะ เล่นเป็นคนดีค่ะ ชื่อน้ำมนต์ค่ะ คู่กับประพันธ์นะคะ ก็คือน้องไต้ฝุ่น ค่ะ ก็เล่นเป็นเพื่อนนางเอก เป็นเพื่อนน้องไอซ์นะคะ ก็เป็นครั้งแรกตื่นเต้นเหมือนกันนะ ได้เล่นแบบเป็นแบบคู่สองแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องขอบคุณพี่ดาวนะคะ ที่ไว้ใจพี่ดาวจะบอกเสมอว่าตอนก่อนออกมาว่าเราเป็นนางเอกนะลูก เราเป็นนางเอกนะลูก ต้องยิ้มแบบน่ารักสดใส ห้ามร้ายห้ามจิกห้ามเปรี้ยวเกิน แต่ว่าเล่นเป็นแบบสาวนอกอะไรอย่างเงี้ย เปรี้ยวๆสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นนางเอกเรื่องแรก
ใช่ น่าจะอย่างเงี้ย อืมเป็นคู่สอง
แต่บทเรียบร้อยนี่มันขัดกับตัวเรา
มันก็ไม่เรียบร้อยมากนะคะ แต่เล่นเป็นคนดีแค่นั้นเอง เล่นเป็นแบบเปรี้ยวๆ เป็นแบบสาวนอกแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย จอมวางแผนช่วยนางเอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การแสดงสีหน้าแววตานี่เราต้องปรับใหม่หมดเลยไหมครับ
เออมันหนูดูยากเหรอ <laughs> ก็ไม่หรอกค่ะ ก็แต่ว่าแต่ละบทที่ได้รับก็แตกต่างกันไปอะไรเงี้ย ก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน อืม ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่เราอาจจะเล่นแบบตลกตลก แต่เรื่องนี้เราแบบดูตลกน่ารักสดใส แต่แบบเป็นเกาหลีเกาหลีหน่อย แต่ว่าแบบไม่ไม่ไม่แบบ โปกฮาเกินอะไรเงี้ย อืม แต่ว่ามันจะมีความสดใสน่ารักในแบบของมันซนๆค่ะ อืม
สวัสดีครับ ผมไต้ฝุ่น KPN นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของการบวงสรวงละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูนะครับ ผมก็รับบทเป็นประพันธ์นะฮะ ก็คือจะเป็นเพื่อนของพระเอกคุณวิสรุตนะครับ หรือว่าพี่แอนดริว เกร็กสันเนี่ยนะครับ ก็ character ของตัวประพันธ์นี้นะฮะก็จะเป็นคนเป็นหนุ่มเจ้าชู้ครับกรุ้มกริ่มนิดๆอะไรเงี้ยแต่เป็นคนดีนะฮะ จะเป็นคนที่แบบมองโลกสดใสอะไรก็บวกไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ คือเป็นคนตลกครับ เป็นคนฮาๆในเรื่องเลยเงี้ยฮะ ก็ character เรื่องนี้ผมว่าเป็นท้าทายผมมากเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องเหมือนอารมณ์แบบจังหวะของ comedy เลยอะฮะ ของซิทคอมเลยเงี้ยก็คือจังหวะห้ามตกเลย จะเป็นสีสันของเรื่องนี้เลยครับ ในเรื่องนี้ต้องบอกเลยครับ คู่ผมนี่สุดยอดมากครับพี่ พี่กุ๊บกิ๊บครับ ต้องบอกเลยว่าพี่กิ๊ฟจะเป็นคือปกติตอนที่เขายังไม่ได้เข้าฉากเลยเขาก็เป็นคนตลกอยู่แล้วครับเขาเป็นคนที่แบบว่าเขามีความคิดที่แบบตลกอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเข้าฉากกับเขาเนี่ยผมว่าผมได้เขาเรียกว่าได้ฝึกฝีมือไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่คุยกันแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรใส่มาเลยนะน้องอะไรเงี้ยผมว่าผมต้องเตรียมรับมือดีๆเลย จริงๆผมผมผมก็ถามเขาครับว่าเออพี่แนะนำผมหน่อยพี่พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวไปรอดูหน้ากองดีกว่าเดี๋ยวพี่ส่งอะไรไปน้องก็ส่งกลับมาแล้วกันอะไรเงี้ยซึ่งผมเคยร่วมงานกับเขามาเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องดาวเคียงเดือนฮะ อันนั้นคือผมเห็นเขาแล้วว่าเขาเก่งมากเลยฮะเรื่องนี้ดีใจครับดีใจที่คู่พี่กุ๊บกิ๊บมากเลยครับก็อยากฝากแฟนๆช่องสามนะครับติดตามละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูนะครับกำลังจะเริ่มเปิดกล้องและเริ่มถ่ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้ฝุ่นด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นซิทคอมเป็น comedy เลยนะครับก็ผมจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ
เอ่อสำหรับละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูนะคะ จริงๆก็เป็นรับเชิญค่ะมาเล่นไม่มาก แต่ว่าเป็นรับเชิญเป็นเอ่อบทเป็นท่านหญิงนะคะ พระองค์เจ้าหญิงเป็นแม่ของพระเอกก็คือแม่ของคุณแอนดรูแต่ว่า เอ่อมีเหตุว่าพอคลอดน้องเสร็จแล้วก็สักอายุประมาณ ห้าหก ขวบ แม่ก็สิ้น เอ่อแล้วก็จะเป็นเรื่องราวต่อว่าลูกชายก็จะสืบสาวราวเรื่องว่าเอ๊ะทำไมท่านยายถึงโกรธแม่อะไรต่างๆเหล่านั้นเราก็แค่รับเชิญนิดหน่อยก็อยากจะฝากถึง ละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูนะคะฝากไว้ด้วยเพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยผู้จัดก็เป็นเพื่อนรักของแหม่มเองก็คือคุณดาว-พอฤทัย ณรงค์เดชนะคะฝากด้วยเพราะว่าจากที่เราสนิทกับเขามาเราผูกพันกับดาวมาตลอดเนี่ยรู้ได้เลยว่าดาวเป็นคนตั้งใจแล้วก็มีความแบบใฝ่ฝันมากอยากจะทำละครแล้วเขาเป็นคนชอบดูละครตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กๆที่อยู่คบกันมาเนี่ยเขาชอบละครมากแล้วก็อยากเป็นผู้จัดเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจเนี่ยเกินร้อยยังไงก็ฝากให้กำลังใจเพื่อนด้วยแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เข้มข้นแล้วก็เป็นเนื้อหาน่าติดตามก็นักแสดงมากมายทีเดียวก็ยังไงก็ให้กำลังใจกันด้วยละกันค่ะ
สวัสดีครับผมชอปเปอร์นะครับการอเนกครับผมก็ในเรื่องจะรับบทเป็นอาทิตย์นะครับเป็นน้องของพี่ธงธงครับก็จะเป็นตัวที่ เปิดเผยว่าพระเอกเนี่ยไม่ใช่ไอ้ วิสรุตเนี่ยไม่ใช่คนนี้ที่เป็นเป็นตัวปลอมอะครับเป็นพี่โออนุชิตครับผมก็จะเป็น คนมาเปิดเผยใช่ครับผม
เรื่องนี้เล่นเป็นหม่อมหลวงนะครับพิริยพงศ์ ครับก็ character จริงๆเหมือนจะร้ายนะคือคือเราจะเล่น สิบตอนแรกให้ร้ายแต่สุดท้ายคือคนดีสุดท้ายคือคนที่แก้ไขทั้งหมดใช่ครับก็ ต้องคอยดูว่าจะจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องจะมีเนยคู่กับเนยครับเนย-โชติกา คือคือเนยเนี่ยเขาจะร้าย เราเราจะทำให้เขาเป็นคนดี อ่าสุดท้าย พลิกพลิกพลิกเหมือนกันพลิกเหมือนกันครับผม ก็เอ่อพลับพลึงสีชมพูเนี่ยเคยทำมาแล้วนะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมแน่นอน เพราะว่าตัวละครก็ไม่เหมือนแล้ว แล้วก็ด้วย character หลาย ๆ อย่าง มีตัวมาแทรกเยอะ มีตัวละครตัวใหม่ ๆ เข้ามาเยอะเหมือนกัน ก็อยากให้ดูกับเวอร์ชั่นทางของคุณดาวอะครับ น่าสนใจ มีพี่ธงธงก็เป็นตัวขำก็มีอย่างโอ้โหมีหลายตัวมากที่ที่เสริมเข้ามาพี่แหม่มแคทอะไรเงี้ย
สวัสดีครับผมโอ-อนุชิตสพันพงศ์ครับรับบทเป็นชัยบดีครับหรือว่าเป็น วิสรุตตัวปลอมครับผมก็คือ ก็คืออย่างที่ทราบนะครับในเรื่องก็คือว่าหม่อมยายหม่อมย่า หม่อมยาย ท่านหญิงนะครับต้องการที่จะตามหาวิสรุตตัวจริงแต่ว่าเราก็ ระหว่างก็คือพระเอกก็คือพี่พี่แอนดริวแต่ว่า เพื่อให้ พี่แอนดริวเขาก็กำลังว่าเอ๊ะจะรับดีไม่รับดีเพราะว่าเนื่องจากมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในต้นเรื่องเราก็โผล่มาเพราะก็บอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวจริงเราคือตัวจริงด้วยเส้นเรื่องมันเป็นอารมณ์ออก เหมือนจะ comedy นิดๆอะครับแต่ว่ามันก็อาจจะอาจจะ ร้ายแบบ เกลียดไม่ลงอืม มั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะก็ก็ก็คือทุกทุกตัวละครมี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 เหตุผลในการกระทำแล้วเราเชื่อว่าตัวละครตัวนี้ก็จะจะแสดงให้เห็นว่าเหตุผลเหตุผลที่ตัวละครตัวนี้ทำมันก็ฟังขึ้นอ่ะ ครับฝากละครเรื่องพลับพลึงสีชมพูด้วยนะครับก็ อ่านบทแล้วสนุกมากจริงๆแล้วก็เป็นละครอารมณ์ดีเรื่องหนึ่งที่เวลาเราดูเราก็จะผ่อนคลายแล้วก็สนุกสนานไปกับ ความขี้เล่นความจริงจังความซีเรียสซึ่งมีหลากหลายอารมณ์ในละครเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยครับ